ก็มีหลาย ๆ คนที่บอกว่าเข้า To Be มาแล้วแล้วออกไม่ได้ เคยคิดที่จะไม่ทำสุดท้ายพอออกไปเสร็จปุ๊บ ก็ยังเป็นฟรีแลนซ์ To Be ที่กลับเข้ามาทำอยู่เรื่อย ๆ ผมว่าสุดท้ายแล้วโครงการ To Be ครับมันสามารถสร้างให้เด็กคนหนึ่งโตขึ้นมาแล้วเป็นคนดีมีอนาคตในสังคมได้ สวัสดีครับ ผมเปเล่นะครับ สุปรีชาประภากรพัฒน์ครับ ก็ปัจจุบันเป็นแกนนำ TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดเชียงรายครับ แล้วก็ไปช่วยเป็นพี่เลี้ยงพิเศษด้วยครับของระดับประเทศ อดีตเคยเป็น TO BE NUMBER ONE Idol ของจังหวัดเชียงรายรุ่นแรกครับ รุ่นที่ 1 เลยครับ ก็ตอนนั้นยังไม่รู้ว่า To be number one คืออะไร รู้จักแค่ตอนว่า To be คือเต้น คือ dancersize อะไรเงี้ย เราก็เอาตัวเองเข้าไปในบรรยากาศของการเต้น ทีนี้ก็ไม่ใช่เป็นคนเต้น แต่เป็นคนควบคุม คนสอน วันเวลาผ่านไปครับ ก็มารู้จักกับเฮ้ย มีไอดอลด้วยเหรอ อายุปริ่มแล้วครับน่าจะ 20 ตอนนั้นเกณฑ์ถึงอายุ 22 เหมือนกัน ตอนนั้นน่าจะเป็นรุ่นที่ 4 ของประเทศนะครับ เป็นตัวแทนไปประกวดที่เชียงใหม่ รุ่นแรกของเชียงรายครับ ถามว่าติดไหมไม่ติดครับ ก็เลยว่าเอ๊ะทำไม เพราะว่าอะไรก็เลยเป็นจุดที่ว่าอ๋อเราต้องหาคำตอบละ แล้วเราก็เลยเอาตัวเองนี่แหละ ไม่ได้วัดกับใครเลย เอาตัวเองนี่แหละ มาสร้างน้องๆของจังหวัดเชียงรายครับ เหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมครับ เตรียมความพร้อมเข้าสู่การประกวด ว่าเด็กคนหนึ่งอ่ะที่จะไปประกวด To be number one idol อ่ะจะต้องมีอะไรบ้าง 1 2 3 4 ตามคุณสมบัติ เราก็จะใส่ทักษะนั้นๆเข้าไป เสริมเติมให้เขามั่นใจ เหมือนเรากำลังเจียระไนเพชรสักเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ยครับ วันแรกที่เขาก้าวเข้ามา เขาไม่ได้แบบนี้ อย่างวันเนี้ยที่เราประกวดไปอ่ะบางคนที่เราเห็นวันแรกในค่ายอ่ะไม่ใช่อย่างนี้ กลายเป็นว่าเขาทำทุกๆวินาทีใน 60 วินาทีที่เขาโชว์บนเวทีอะครับ ได้ดีกว่าตอนที่เราเห็นในค่าย แสดงว่าเขาต้องมีแรงบันดาลใจอะไรสักอย่าง ในทุกปีอะทางโครงการอะเขาต้องการอะไร เราก็เอาสิ่งนั้นครับมาพัฒนาพัฒนาพัฒนาทุกๆปี ให้เยาวชนเชียงรายของเราอะมีผลผลิตจากรุ่นที่เราไปแล้วไม่ติดใช่ไหมครับ ปัจจุบันเดินทางมาเรื่อยๆครับตั้งแต่รุ่นที่ 5 เชียงรายติดรุ่น 5 ไล่มาเรื่อยๆครับจนถึงรุ่นล่าสุดรุ่นที่ 15 เราก็เลยว่านี่น่าจะเป็นผลผลิตที่เราได้แล้วแหละ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เรายังภาคภูมิใจแล้วก็ ชอบแล้วก็รักใน การที่เราจะทำแบบเนี้ย บางคนอาจจะเป็นบันไดขั้นแรกถ้าวันหนึ่งเขาเติบโตไปเขาก็จะไม่ลืมว่าวันหนึ่งเขาเคยเป็นเด็ก To be มาก่อน ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่า อะไรที่มันทำให้เรายังทำอยู่แล้วถามว่าเราติดเข้าระดับประเทศกับเขาไหมเราก็ไม่ได้ติด แต่เด็กเราได้พอเด็กได้เราเห็นเด็กดีใจเห็นโรงเรียนดีใจมันก็หายเหนื่อยแล้วครับก็มีหลายๆคนที่บอกว่าเข้า To be มาแล้วแล้วออกไม่ได้มันก็ใช่ครับจริงๆมันเข้ามาแล้วแล้วมันออกไม่ได้จริงๆเคยคิดที่จะไม่ทำเคยอันนี้อดีตผมเคยเป็นผู้ช่วยประสานงานโครงการของจังหวัดเนาะสังกัดสสจ.สำนักงานสาธารณสุขเชียงรายผมทำที่นี่มา3ปีเอาตามจริงตอนนั้นอะคือเหนื่อยไม่อยากทำแล้วสุดท้ายพอออกไปเสร็จปุ๊บก็ยังเป็นฟรีแลนซ์ To be ที่กลับเข้ามาทำอยู่เรื่อยๆก็ถามว่าเข้ามาแล้วออกไปไม่ได้จริงๆ เด็กก็เหมือนกันเราคิดว่าเด็กก็สนุก ที่มีเพื่อนๆมีสมาชิกอะไรทั่วประเทศ เขาทำเราทำเห็นเพื่อนแข่งเราแข่งอะไรเงี้ยมันเป็นครอบครัวผมว่ามันดูเป็นครอบครัว To be number one เลย เพราะผมว่าโครงการ To be number one นะครับมันเป็นเหมือนวัคซีนอะสิ่งที่เขาได้เห็นได้เรียนรู้จากโครงการจากค่ายจากบรรยากาศต่างๆจากเพื่อนทั่วประเทศแบบนี้กลายเป็นว่าเขามีภูมิคุ้มกันที่ดีผมเชื่อว่าภาวะทางอารมณ์ จิตใจของเด็ก To be จะแข็งแกร่งกว่าเด็กทั่วๆไป ผมว่าสุดท้ายแล้วโครงการ To be ครับมันสามารถสร้างให้เด็กคนหนึ่งโตขึ้นมาแล้วเป็นคนดีมีอนาคตในสังคมได้